นะลองล้วงไหสักสามหน่วยหรือสองหน่วย
สองสวัสดี
เอาแล้วไหทองครับ
น้องต้น
ใช่ครับ
เนี่ยออกต้นซื้อๆบ่ได้ได้นี่ต้องยัง
ต้นน้ำ
ต้นน้ำสวัสดีครับนะคะ เป็นจังไหนกินข้าวแล้ววะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค ดีใจที่ได้พอตัวจริงเอ๊ะตัวจริงรอกว่าในรูปอีกได้นี่
<laughs>
<laughs> วันนี้จะเอามาไล่จักแสน
สาธุให้ได้ฮอดแสน
อ่าฝาก เอฟ ซี น้องต้นน้ำน้ำเด้อจ้าเด้อ
ครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ต้นน้ำแล้วก็น้องมานะด้วยนะครับ
อ่า จ้าน้องมานะกำลังสิล้วงไหเด้อสิไปลวงน้ำเพิ่นบ่น่ะ
เอาแล้ว
เลขหยังคะเลขหยัง
อันว่าง อันบอบอ
วางไว้คือวางไว้ในไหคือเก่า
ว่างไว้ในไหแล้วจับไม้เออ ตัวแรกศูนย์ครับพี่น้องครับ
ตัวแรกศูนย์บ่คะ
ตัวสองมันอย่างเจ็ดเอาคือมาตัวเดียวกันหัน
เอา ก็มาตัวเดียว
พี่ล้วงพี่ล้วงได้สี่เจ็ด
มาดีๆด้วย
เจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วพี่น้อง
ศูนย์เจ็ด
โอ้ยวันนี้จังในเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์
เอางวดนักศูนย์นี่แหละสี่จุดนะ
เออ
เออ เอาอีกตัวหนึ่ง
เออ
สี่เอาแล
เอาส้รุปมา
ว ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่เออ
พี่ล้วงอยู่ข้างในพี่ได้เจ็ดสี่
แน่ข้างในก็เลยเจ็ดสี่คือกันมาสั่นห่วยพี่น้อง